อยู่นี้
ไหนของใครไหนโชว์ให้มัมมี่ดูสิคะ
ใครให้มาให้ค่ะแค่มาหอยให้มา
คะ เทไม่หกไหนเขย่าสิหกไหม
ไม่หก
หกไหมคะ
ไม่หกเลยอยากกินน้
อยากกินน้ำเปิดง่ายไหม
ำเปิดน้ำ
อ๋อไหนดูดให้ดูสิ
มันต้องเปิดแบบนี้
อืมเปิดแบบนี้ใช่ไหมคะพี่พรชอบใช่ไหม
เดี๋ยวหน้า
ฮะ
เดี๋ยวหน้า
เต็มหน้าเลยเหรอ โอ้โหเก่งมากแล้วใครมีลายอะไรบ้างไหนขอมีดูสิ ไหนโชว์สิ
คนพูดไม่ได้
พูดไม่ได้เพราะอะไร
ยาวเหนียวพูดกินน้ำ
อ๋อ อ่ะหนูขอบคุณหรือยังคะ
แม่พูดไม่ได้ขอบคุณค่ะนายเอ๋
ขอบ <laughs> ขอบคุณใครคะพี่พาขอบคุณแล้วพี่พิมพ์
ขอบคุณค่ะนะเอ๋ ขอบคุณค่ะนะเอ๋
พี่พิมพ์คะ
เพียงเสียงแหบเพียงแหบ เสียงแหบ
ฟังสี่สาวเขารีวิวกันจบแล้วก็ถึงคิวมัมมี่รีวิวบ้างนะคะ ในรูปก็คือกระติกน้ำ Contigo อันนี้ซื้อมาจากที่อเมริกาเนี่ยใช้ใช้มานานแล้วมีทั้งของแม่แล้วก็ของลูก แต่สีใบข้างหน้าที่เป็นลายการ์ตูนเนี่ยคือรุ่นกิสโมก็อันนี้ให้เลือกสีสาวคือเลือกกันเองเขาก็เลือกกันมาคนละลายตามความชอบของตัวเอง อ่า สีใบนี้ได้มาจากร้าน Contigo Kids Thailand ซึ่งเป็นร้านที่นำเข้ามาขายที่เมืองไทย มาดูรีวิวตัวกระติกในแต่ละส่วนเลยนะคะ อันดับแรกเลย ไม่รั่วไม่หก Contigo ขึ้นชื่อเรื่องนี้มากนะคะ นี่ลองเขย่าให้ดูทั้งตอนปิดฝาแล้วก็เปิดฝา เนี่ยเขย่ายังไงก็ไม่หก เวลาลูกเล่นลูกชอบแบบเปิดฝาเขย่าให้น้ำหกเล่นอันเนี้ยดีมากเลยไม่หก แล้วก็ปุ่มกดเนี่ยเปิดปิดง่ายลูกสามารถเปิดปิดได้เองง่ายมาก ตรงนี้เป็นตัวหลอดดูดนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆอ่า ใหญ่ แล้วก็ตรงหูจับเนี่ยจับใหญ่จับง่ายแล้วก็นิ่มไม่เจ็บนิ้วเวลาหิ้ว เดี๋ยวเปิดให้ดูส่วนประกอบด้านในนะคะ อุปกรณ์มีไม่กี่ชิ้นเลย ก็คือจะล้างง่ายมาก เดี๋ยวเปิดให้ดู ตรง ตรงนี้เป็นปากขวด ก็คือปากขวดใหญ่ เราสามารถใส่แปรงล้างเข้าไปได้ง่าย แล้วก็เวลาล้างเนี่ย ก็คือถอดอุปกรณ์ดึงตรงนี้ออกมา อ่า ส่วนแค่นี้เขาจะมีสายคล้องให้ คือคุณแม่ไม่ต้องกลัวว่าหลอดจะหายไปหาไม่เจออะไรเงี้ย พอล้างเสร็จก็ตาก ตากให้แห้ง แล้วก็เอาเข้ามาหลอดเสียบประกอบได้เลย หมุนฝาปิดปุ๊บ แล้วก็กดตรงส่วนตรงหลอดปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูตรงส่วนตรงหลอดด้านในนะคะ เขาดีไซน์ให้หลอดเนี่ยเอียงไปด้านหน้านิดนึง ซึ่งจะสะดวกในการดื่มน้ำ เพราะว่าน้ำเวลาเรายกเนี่ยน้ำมันก็จะเอียงนิดนึง ลูกสามารถดื่มได้โดยสะดวก โดยทั่วไปเนี่ยเราจะเห็นว่าหลอดเนี่ยเขาจะลงมาตรงกลางใช่ไหม พอน้ำใกล้หมดเนี่ยแล้วเขาก็จะดูดไม่ขึ้น อันนี้เขาก็ดีไซน์มาให้เหมาะกับเราเรียบร้อย อีกจุดหนึ่งตัวขวดเนี่ยปลอดสาร บี พี เอ นะคะ ก็ปลอดภัยกับลูกๆคุณแม่สบายใจได้เลย จบการรีวิวแล้วนะคะ คุณแม่ๆที่ถามมาเกี่ยวกับการซื้อกระติกให้ลูกก็ลองดูรีวิวเพื่อ ศึกษาแล้วก็เปรียบเทียบในการเลือกซื้อนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย